มนุษย์ต้องตายมนุษย์ต้องตาย มนุษย์
ยกมือขึ้นนี่สไปเดอร์แมนกำลังมาแล้ว
ต้องตาย
นี่เจ้าหนูพ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยมันเดินอยู่ใต้เท้า robot ระวังนะจิตแบนเอาอะโธ่ไปดีกว่าขอบใจสักคำก็ไม่มี นี่เจ้ายักษ์
มนุษย์กลายพันธุ์
โอ้ยมึนเลย
มนุษย์กลายพันธุ์
โอ้โหใครมาจากไหนเนี่ยโอ้ วัยรุ่นเสก
ทำลาย
เฮ้ย
ทำลาย
โทนี่
สายเรียกเข้าปีเตอร์ปาร์คเกอร์ สายเรียกเข้าปีเตอร์ปาร์คเกอร์
ปาร์เกอร์เหรอ ปาร์เกอร์ว่าไงมีอะไรเหรอ
โทนี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วเฮ้ยโอ้ยเกือบโดนเผาเนี่ยแล้วรีบมาหน่อยแล้ว
มนุษย์กลายพันธุ์ ทำลาย
กำลังแต่งตัว
งั้นเหรอ รอสักครู่กำลังแต่งตัว
50%กำลังแต่งตัว
ไอ้เมื่อไรจะมาเนี่ยจะเป็นแล้วเนี่ย
มนุษย์กลายพันธุ์
รอแป๊บกำลังแต่งตัวอยู่ใจเย็นๆ
ทำลาย
ระบบเชื่อมต่อแล้ว
มนุษย์กลายพันธุ์ทำลาย
โอ้
ทำลายมนุษย์กลายพันธุ์
เมื่ อไรจะมา
ทำลายทำลาย มนุษย์ใน มนุษย์ใน
โอ้ย
ระบบขัดข้อง
กว่าจะมาได้นะโถนี่
โทษทีปาร์เกอร์
โอ้ยยังจะลุกขึ้นมาอีกทำไมวะเนี่ย
มนุษย์ ขัดข้อง มึน
ยังจะแถม
เพ่
ยิง
สองลูกนั่นอีก
นกันแล้วกันนะ
ยิงมนุษย์มึน
โอ้ยแผ่นละ
ยิง
ตามฉันอยู่ได้ เอาไปไหนซะ อ้าวยังจะมีอีกตัว
มนุษย์ใน
โอ้ยร้อนเลยจับหน่อยแล้วก็
ทำลายทำลาย
โอ้
ทำลาย
ชกมาไม่ดูตามาตาเรือ
ระบบขัดข้องระบบขัดข้อง
น้ำหนักก็โอเคนะ
ระบบขัดข้อง
เป็นไงล่ะ ตายสนิทแน่
เออโทนี่ เราจะทำไงดีต่อเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ระบบทำลายตัวเอง
นี่มัน ระเบิด โทนี่นายจัดการเองแล้วกันนะ
อ้าว
ฉันขอตัวละไปละชิว
โยนให้กูซะ โอ้ ยกน้ำหนัก อ้าว น้ำหนักไม่หนักเท่าไหร่ ก็แค่กดทีเดียวไปถึงอวกาศ หรอ
ระบบทำลายตัวเอง
ลอยละล่องไป แล้วก็ โอ้ มืด
คำเตือนคำเตือนระบบขัดข้องคำเตือนคำเตือนระบบขัดข้อง
โอ้ย มืด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อีก500 เมตรถึงพื้น
แล้วจะเป็นไงบ้างเนี่ย
อีก 300 เมตรถึงพื้น
สงสัยตกถึงพื้นแน่เลย
อีก 5 เมตรถึงพื้น
เราคงตาย สไปเดอร์แมนเอาตัวรอดตัวเดียว ที่ให้ไอรอนแมนฆ่าตัวตายให้
โอ้ขอบใจมากนะฮะ
เฮ้ยมาช่วยทางนี้หน่อยแล้วโอ้ย
เราสไปเดอร์แมนนะ มนุษย์กลายพันธุ์
มัวแต่คุยอยู่ได้
ทำลายทำลายมนุษย์กลายพันธุ์ทำลายทำลายมนุษย์กลายพันธุ์ทำลาย มนุษย์กลายพันธุ์
สุดยอดเลย
มนุษย์กลายพันธุ์ทำลายทำลายมนุษย์กลายพันธุ์ หลงหลงนะฮะ เอาโยนมาไม่ดูคุณเลย แล้วหลังจากนี้นายจะไปไหนล่ะ อ้าวยังไม่ตายอยู่เหรอเอานี่ไป จัดการมันเลยครับ
ว้าวตุ๊บ โอ้โหมาจากไหน เยี่ยมไปเลย อย่างนี้แหละพวกเราพวกฮีโร่ยิฮิว